กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame มาอยู่ผมนะ Black Clover นะ มาแล้วนะฮะ วันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะทั่วประเทศเลยนะฮะสำหรับ Global ภาษาไทยนะอันนี้ จริงทุกเพจนะอันนี้ข่าวจริงแน่นอนนะก็ใครไม่เคย เล่นนะ gameplay ก็ดู gameplay นี้ก่อนก็ได้นะที่เราเล่นไว้กันเซิร์ฟนอกนะครับผมเนาะ ก็น่าสนใจมากครับมาแล้วนะครับเป็นการจัดทีมต่อสู้แบบนี้เลยนะภาพสวยๆแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะแจก tier list ของญี่ปุ่นด้วยนะฮะไว้ใต้ description หรือว่าใต้คลิปนั่นเองกดแสดงเพิ่มเติมด้วยนะฮะ ก็ร้านผมรับเติมด้วยนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะฮะเดี๋ยวร้านผม OverTopup รับเติมเกมนี้ด้วยนะฮะผมหมดไว้ก่อนเลยนะฮะยิ่งเติมร้านผมยิ่งถูกนะฮะ ยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะฮะ หลายๆคนก็เคยเติมแล้วเนาะ แล้วก็บอกมาจากช่องผมก็เร็วขึ้นนะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะ ถ้าบอกว่ามาจากช่องผมก็จะทำให้คุณได้คิวเร็วขึ้นนะประมาณนั้น ก็เป็นเกมที่น่าสนใจมากนะก็เดี๋ยวเอา tier list ญี่ปุ่นนะไปศึกษาดูก่อน สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเนาะ เว้ยผมจะปั้นตัวไหนดีอะไรไงดีครับผม ก็มีคนบอกมาว่า patch แรกนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเข้าไทยเนี่ยของ Garena เนี่ยมันจะ เหมือนของเกาหลีที่เราเล่นหรือเปล่าหรือญี่ปุ่นที่เราเล่นหรือเปล่านะฮะเพราะว่า ตอนที่ญี่ปุ่นเล่นเนี่ย อ้าวเวียนโฆษณาเข้า <laughs> ตอนที่ญี่ปุ่นที่เราเล่นนะครับผม มัน เขาเรียกว่าอะไรวะ patch ที่ญี่ปุ่นมันจะ ไม่เหมือนไทยนะผมว่านะเพราะว่า patch ญี่ปุ่นนะต้องเอาตัวฟ้านะฮะ ยามิฟ้า พวกตัวฟ้านะฮะไปฟาร์มอาวุธก่อนอะไรเงี้ย patch แรกนะ แล้วก็แอสตรานะมีอาวุธประจำตัวด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวดูหน้างานจริงแล้วกันว่า patch ไทยเป็นยังไงก็เดี๋ยวเอา tier ญี่ปุ่นไปดูก่อนแล้วกันนะ อันนี้ก็ให้ดู gameplay นะผม ให้ดู gameplay ไปก่อนนะสำหรับคนที่ ไม่เคยเล่นนะเนาะ เนี่ยภาพก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ไอตัวขวามือสายฟรีก็ใช้ได้ครับผม เป็น damage ที่แรงอยู่นะ เดี๋ยวเห็นใน tier list ก็จะรู้เลยครับว่าตัวไหนน่าปั้นดีเรามีตัวไหนเนาะ อย่างน้อยแอสตาต้องมาหนึ่งตัวนะผม โทษทีนะฮะ อันนู้นอันนี้เด้งนะฮะอัดคลิป ไม่รู้ว่า Windows Capture มันเป็นอะไรไม่รู้ไม่อัดนะต้องใช้ไอ้ตัวนี้อัดแทนนะ Display Capture มันก็เห็นทุกหน้าจอเนาะ เนี่ยภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ ไอ้ตัวนี้ก็โยน turn อย่างดีเลยครับผมตัวนี้ แต่หลังๆก็ tier ต่ำแล้ว ก็เป็นเกมที่ต้องฟาร์มเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะสายฟรีกับสายเติมนี่แยกกันเลยนะฮะ สายฟรีต้องแข่งกับสายฟรีสายเติมแข่งกับสายเติมเนาะ ว่าสายฟรีไม่มีทางสู้ได้แน่นอนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาวุธ ใบพลังงานนะฮะ ใบ cover นะฮะหลายๆอย่างนะฮะ ก็เล่นเอาสนุกนะเดี๋ยวมาเล่น พร้อมๆกันน่าจะ stream ทุกช่องเลยครับผม ช่องที่สาย turn-based น่า stream ทุกช่องแหละนะฮะ ก็เลือกดูนะช่องไหนแฟนคลับใครก็ดูช่องนั้นนะครับผม แล้วก็ ข้อมูลก็มีเยอะแยะนะฮะหลายช่องก็ทำออกมาเยอะแยะไปหมด แต่ผมก็รอทีเดียวแหละนะน้องๆใน stream ก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวนำทัพด้วยท่านเดียโบนะฮะ ก็น้องๆใน stream นะหลายๆคน ก็เล่นยาวเลยนะยาวมานานมาก ก็มาดูว่า patch แรกจะเป็น patch ตัวฟ้านะฮะเอาไว้ ทำตัวฟ้าหาอาวุธนะฮะ เพราะมันแพ้ธาตุแรงมากนะผมบอกให้ ขยายหาอาวุธตีบวก จะได้อาวุธทองมาก็ยิ่งดีนะฮะ มันก็ฟาร์มเรื่อยๆครับหาทีมฟาร์มนะฮะ ทีมสีนี้ทีมสีนี้ทีมสีนี้อะไรเงี้ยนะฮะ อันดับแรกก็เดี๋ยวรอดูก่อนมันตรงกับ patch ญี่ปุ่นหรือเปล่าเนาะ ถ้าตรงกับ patch ญี่ปุ่นเลยเป๊ะๆนะฮะ ก็ต้องใช้ทีมสีฟ้าก่อนอันดับแรกนะฮะเนี่ยใหญ่ตัวเนี้ยไอ้เขาแพะที่ผมมีอยู่เนี่ย สีฟ้าต้องใช้ ไม่งั้น ไปทำทุกสีมันก็ฟาร์มไม่ได้ ต้องฟาร์มอาวุธก่อนพอได้อาวุธปุ๊บเนี่ยมันจะผ่านด่านได้ง่าย ถ้าช่วงแรกเราฟาร์มสีเขียวสีอะไรไปมั่วอย่างเงี้ย ทรัพยากรก็ไปตกอยู่สีเขียวอะไรเงี้ยเพราะมัน reset ไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องฟาร์มสีฟ้าก่อนนะ patch มันน่าจะเหมือนกันนะผมว่าไม่น่าจะแตกต่างเลย แต่ก็ไม่แน่เนาะ เพราะว่า อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย นี่ให้ดู gameplay ไปเลยนะ ตัวฮิวก็เทพนะ ฮิวร่างเทพก็มีนะ เดี๋ยวแจก tier ทุกคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยเอาไปศึกษาเนี่ยเพราะ tier ญี่ปุ่นปรับเปลี่ยนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนอันเนี้ยล่าสุดเลย ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะใต้คลิป ใต้ stream นะผมจะทิ้งไว้เลยลิงก์ tier list กดเข้าไปดูได้นะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ถามใครให้เสียเวลาเนาะ พอเกมเปิดก็ปั้นปั้นปั้นเลยมีรีหาตัวละครตาม tier list เลยนะตัวไหนเก่งๆเนี่ย เอามาให้หมด ช่วงแรกตู้แรกก็จะเป็นแอสตานะฮะกับอาวุธประจำตัวนะฮะ ยามินะฮะ สีแดงกับสีอะไรแดงกับฟ้าเลยถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แล้วไอ้ตัวแจกนี่ใช้ได้ครับขวามือตัวเขียว ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกแล้วกันนะ นี่ดู gameplay ก่อนนะ ส่วนใครไม่รู้ตัวละครเป็นชื่ออะไร ไปดูการ์ตูนรอได้เลยครับผม ผมก็ไม่ได้ดูนะ ถามเขาเอาอย่างเดียว เนี่ยถ้าทีมฟ้าไอ้เขาแพะมีเอามาใช้ได้เลยนะ ไปได้อยู่ มันอยู่ที่เราหาทีมฟาร์มวุฒได้ก่อนเนี่ยเหมือน Summoner War นะครับผม หาทีมฟาร์มบอสได้ก่อน พวก golem ได้ก่อนใช่ไหม พอได้อุปกรณ์ได้ rune มาที่ดีปุ๊บใส่ ให้ทีมเรามันก็แข็งแกร่งนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมีภาษาไทยด้วยนะ สบายนะ อันนั้น ตอนนั้นเขาเล่นญี่ปุ่นกันผมเล่นเกาหลีนะครับผม จะได้ไม่เจอคู่ ได้ไม่ต้องเจอกระทืบไง คนเล่นญี่ปุ่นเยอะมากตอนนั้น ก็เสพกราฟิกครับเกมเสพกราฟิกเสพในเรื่องการ์ตูนนะฮะ แล้วก็ฟาร์ม วิ่งเก็บของเอานะฮะ ก็หลังๆก็ยากพอสมควรนะถ้าไม่มีอาวุธเนี่ย ใส่เป็นทรงเป็นเซตนะฮะ ก็สนุกอยู่นะฮะเดี๋ยวมี ผมว่าอนาคตน่าจะมี real time ด้วยแหละมั้ง สายเติมมันแน่นะฮะส่วนสายฟรีก็ มาแข่งกับผมนี่นะฮะ <laughs> ส่วนสายเติมก็ไปลุยกับสายเติมนะฮะ มีเติมน้อยเติมมากเติมกลางเติมปลาวานปลาขี้ปลาวานหางปลาวานเนาะประมาณนั้น เดี๋ยวเจอกันแน่ครับสำหรับ น้องๆช่องผมนะคนใน stream นะก็มาดูความรู้ในช่องผมก็ได้นะน้องๆใน stream เก่งๆเยอะแยะมากมายนะ เดี๋ยวเขาช่วยบอกข้อมูลอยู่แล้วนะ หลายช่องก็มี เขาเรียกว่าน้องๆใน stream อะเยอะนะก็ไปเก็บช่องนั้นไปเก็บช่องนี้ มาดูช่องนี้บ้างแวะมาช่องผมบ้างนะ วนๆดู ข้อมูลกันไปนะ แล้วก็ไปปรับใช้ให้มันตรงกับ ทีมของเรานะประมาณนั้น แรกๆแทบไม่ได้ใช้ฮิวเลย ไอฮิวนี่เคยติด tier list ของญี่ปุ่นอยู่นะ ตอนแรกเรานึกว่าไปใช่ไหมไปได้ทุกสีอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเกมนี้แม่งแพ้ธาตุโคตรแรงนะ มอนแม่งโอ้โหมันตีธาตุแบบแรงมากนะฮะ เนี่ยสมมติธาตุน้ำเจอธาตุเขียวนะมอนแม่งตีน้ำแบบแรงมาก เนี่ยให้ดู gameplay ไปก่อน ก็มีระบบเยอะค่อนข้างเยอะสนุกอยู่นะฮะ คนเล่นยาวๆตอน คนที่เล่นญี่ปุ่นยาวเขาก็ท้อเหมือนกันนะ เล่นเล่นมันก็ไม่มีอะไรก็ฟาร์มฟาร์ม รอตู้อะไรนะตู้โอเนลหรือตู้อะไรนะ สายฟรีจะมีอยู่ตู้หนึ่งเก่งที่สุดแล้วนะฮะผมจำชื่อไม่ได้น้องเขาบอก เดี๋ยวค่อยไปใน stream คือถ้าได้ตัวละครแล้วเราก็ฟาร์มเนี่ย ถึงตัวไม่เก่งก็ชนะสีก็เอามาฟาร์ม ฟาร์มอาวุธอะไรเงี้ย จะมีน้องๆบอกอยู่ว่าไอ้ฟาร์มตัวไหนตัวไหนใช้ฟาร์มได้อะไรเงี้ยมันมีบอกอยู่ เอามาสนุกได้ใน stream ผมก็ มีหลายคนเล่นมานานเหมือนกันนะฮะ เอา เกมอะไรโผล่มาเนี่ย มายังไงเฮ้ย ก็เดี๋ยวร้านผมรับเติมอยู่แล้วนะฮะ ก็หลายๆคนเติมอยู่แล้วร้านโอท็อปอัพก็จะรู้ว่า ถูกนะฮะประหยัด เยอะเลยนะฮะ นี่บรรยากาศ ในฉากเมืองนะฮะ นี่แหละครับใบ cover นี่แหละครับโอ้โห จะใช้แต่ละใบนี่คือ cooldown โคตรนานนะฮะ เนี่ยน่าจะเป็นตู้ rate แรกครับที่ถ้าตามแผนนะเราต้องเปิดนะครับผม แต่ตามจริงอ่ะไม่ต้องเปิดก็ได้ เนี่ยให้รีหายามิกับ แอสตาให้ได้ก่อนนะฮะ แล้วตู้นี้เราก็ข้ามไปเลย แล้วก็ดองเพชรไว้รอเปิดสายฟรีนะส่วนสายเติมเปิดเลยก็ได้นะฮะ ส่วนสายฟรีรอตู้นั้นมานะ ชื่ออะไรสักอย่างโกงๆตัวนั้นนะ บรรยากาศเปิดกระชา บอกเลยว่าโคตรเกลือนะผมบอกให้ แทบร้องอ่ะผมบอกให้ นี่ตัวนี้ อยากได้ มันไม่มาเนี่ย หายากด้วยนะ ก็ต้องหาตัวฟรีที่ใช้ดีๆหน่อยนะผมไว้ฟาร์ม แต่ผมไล่ถามหาให้น้องๆใน stream เยอะแยะ ฟาร์มสีนี้ใช้ตัวอะไรฟาร์มสีนี้ใช้ตัวอะไรอย่างน้องเซย่าเนี่ย เซนเซย่าเนี่ยก็เล่นมายาวเหมือนกัน อาจารย์โจ๊กเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์โจ๊กเอาข้อมูลมาให้นะเยอะแยะไปหมด ก็เดินวิ่ง quest เนี่ย ต่อสู้ทำนู่นทำนี่วิ่งทำ quest ลง quest นี่เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนกี่นาทีแล้ว ขออภัยนะผมอัดแบบดิสเพย์นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ12 นาทีแล้ว เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปก็ไปหาโหลดมาเล่นได้นะฮะ30 พฤศจิกายนก็ไปหา ดูการ์ตูนรอก่อนนะฮะหรือว่าโหลดญี่ปุ่นมาเล่นรอก่อนก็ได้นะฮะยังไงก็ ฝากกดไลค์ด้วยฝากช่องด้วยนะฮะฝากร้านเติมเกมโอท็อปอัพของเราด้วยนะสำหรับเกมนี้ ร้านเรารับเติมโดยตรงนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม